สวัสดีครับ มีเพื่อนถามว่า หลักการ บำบัดในลักษณะ แนวคิดแผนไทยที่ถูกต้อง คือรักษาสมดุล ทางสายกลางเนี่ยคือทำอย่าง เหตุผลทำอย่างไรกันก็เหตุผลง่ายๆคือเอาพิษออก ที่เราต้องมาเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตกันเนี่ย ส่วนหนึ่งนั้น พิษมันเข้าไปทำลาย ทำให้เกิด ภาวะ เสียสมดุล ภาวะเสียสมดุลก็มีอยู่ สามสภาวะในหลักการแพทย์แผนไทยคือหนึ่งกำเริบ สองหย่อน สามพิการเสียหาย กำเริบหย่อนพิการกำเริบหย่อนพิการกำเริบหย่อนพิการสามหลักนี้แหละ อยู่ในหลักการแพทย์แผนไทยและอยู่ในพุทธศาสนา พระพุทธองค์ ท่านทรงแนะให้เราอยู่บนทางสายกลาง อย่า มากไปน้อยไป หรือว่าไม่ทำอะไรเลยปล่อยไปตามเวรกรรม การไม่ทำอะไรเลยนั่นแหละคือการทำกรรมที่ร้ายแรง ชาวพุทธต้องช่วยกันทำครับบุญกุศลครับ ดวงมันก็เปลี่ยนไปเองแหละครับ